Welcome back Raftar Motor วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของอากาศยานรบที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งของโลก และยังเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยมานานหลายทศวรรษ นั่นก็คือ เอฟ สิบหก Fighting Falcon Jet ขับไล่อเนกประสงค์ที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวความคุ้มค่าและประวัติการรบที่ยาวนานวันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า เอฟ สิบหก ของไทยมีสมรรถนะจริงแค่ไหน ทำไมประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ประเทศยังคงเลือกใช้รวมถึงราคาประมาณการของเครื่อง เอฟ สิบหก ทั้งแบบใหม่และแบบปรับปรุงในปัจจุบัน พร้อมทั้งมุมมองที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับประวัติ ความสามารถและบทบาทของเครื่องรุ่นนี้ในกองทัพไทย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า เอฟ สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับทั้งด้านความเร็ว ความแม่นยำและความคล่องตัวในสนามรบนับตั้งแต่ถูกพัฒนาโดย General Dynamics และภายหลังถูกดูแลโดย Lockheed Martin เครื่องลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นเครื่องขับไล่ที่เบา รวดเร็วและอันตรายอย่างที่สุดด้วยโครงสร้างที่เน้นพลวัตอากาศแบบ Fly by Wire ทำให้มันตอบสนองการควบคุมของนักบินได้ดีกว่าเครื่องบินอื่นในยุคเดียวกัน จนถึงปัจจุบันก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกใช้งานมากที่สุดในโลก สำหรับประเทศไทยเอง เอฟ สิบหก ก็ถือเป็นกระดูกสันหลังของฝูงบินขับไล่มาช้านาน ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เรื่อยมาจนปัจจุบัน เอฟ สิบหก ที่ไทยใช้มีหลากหลายรุ่นเช่น A B Block สิบห้า และรุ่นล่าสุดที่ถูกปรับปรุงทั้งหมดเป็น เอ็ม แอล ยู หรือ Midlife Upgrade ซึ่งทำให้เทคโนโลยีภายในแทบทั้งหมดถูกยกระดับขึ้นมาเทียบเท่ารุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่ดีขึ้น ระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูงขึ้น และระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัยมากขึ้น ทำให้เครื่องที่มีอายุกว่า สามสิบ ปีสามารถกลับมามีประสิทธิภาพที่น่าประทับใจได้อีกครั้ง สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ เอฟ สิบหก ต่อกองทัพไทยเพราะไม่ว่าจะเป็นภารกิจพิทักษ์น่านฟ้า การสกัดภัยคุกคามทางอากาศ หรือแม้แต่ภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน เอฟ สิบหก ก็สามารถทำได้ดีเกือบทุกด้าน ในด้านสมรรถนะสิ่งแรกที่หลายคนสนใจคือความเร็ว เอฟ สิบหก สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วพอที่จะปะทะกับเครื่องบินขับไล่ชั้นนำของหลายประเทศได้อย่างสูสี เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ให้แรงขับสูงมากจนทำให้ตัวเครื่องพุ่งทะยานขึ้นฟ้าได้อย่างรวดเร็ว การเร่งความเร็วเพื่อหลบหลีกหรือไล่ติดเป้าหมายจึงเป็นจุดแข็งของเครื่องรุ่นนี้ เอฟ สิบหก ยังโดดเด่นในเรื่องความคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวที่เบาปีกที่ออกแบบให้รับโหลดได้ดีและระบบควบคุม Fly by Wire ที่ทันสมัยความคล่องตัวเหล่านี้ทำให้ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องที่นักบินจำนวนมากบอกว่า บินง่ายควบคุมสนุกและตอบสนองดีมาก ซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายประเทศเลือกใช้ เพราะมันสามารถฝึกนักบินใหม่ได้รวดเร็วและมีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงเกินไป ด้านระบบอาวุธ เอฟ สิบหก สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายแบบ ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่เหมาะสำหรับต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึก ไปจนถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดินเช่นระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และ จี บี ยู สิบสอง Laser Guided Bomb นอกจากนี้ตัวเครื่องยังติดตั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งยิงได้ด้วยอัตราเร็วสูงมากเหมาะสำหรับการเข้าปะทะระยะประชิด แม้แต่ในสถานการณ์ที่ไม่มีมิสไซล์เหลืออยู่ เอฟ สิบหก ก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตราย ในส่วนของเรดาร์ เอฟ สิบหก รุ่นที่กองทัพไทยใช้จะมีเรดาร์ แอน เอ พี จี หกสิบหก หรือ แอน เอ พี จี หกสิบแปด ขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับปรุง แต่หลังผ่านการทำ เอ็ม แอล ยู ระบบเรดาร์ของเครื่องไทยก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงเพิ่มความสามารถในการใช้อาวุธแบบยิงไกลเกินสายตา หรือ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ซึ่งทำให้ไทยสามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้ก่อนที่เครื่องบินข้าศึกจะมองเห็นด้วยสายตาเสียอีก เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าหลายประเทศรวมถึงไทยต่างมองว่า เอฟ สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดในเรื่องราคาและประสิทธิภาพ เครื่องนี้ไม่เพียงแต่ราคาตัวเครื่องถูกกว่าเครื่องรุ่นใหม่ เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ Eurofighter เท่านั้น แต่ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและอะไหล่ก็ถูกกว่าอย่างมาก ด้วยจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลกจำนวนมาก ทำให้การหาชิ้นส่วนหรือการซ่อมบำรุงสามารถทำได้ง่ายกว่าเครื่องบินอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีศูนย์บำรุงรักษาในหลายประเทศ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ใช้งานลงไปอีก มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ คือราคาของ เอฟ สิบหก ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หากเป็นเครื่องใหม่ เอฟ สิบหก วี Block เศษเจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำ ขึ้นอยู่กับแอร์โพเกตอาวุธและอุปกรณ์ที่ต้องการ แต่หากเป็นเครื่องมือสองที่ผ่านการปรับปรุง เอ็ม แอล ยู ราคาจะถูกลงมาก โดยอาจอยู่ที่ประมาณลำละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งถูกกว่าเครื่องใหม่หลายเท่าและยังให้สมรรถนะใกล้เคียงหรือเพียงพอต่อการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับกองทัพอากาศไทยปัจจุบันยังมี เอฟ สิบหก ประจำการอยู่หลายฝูงบินแม้บางลำอาจมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีแต่การบำรุงรักษาที่เข้มงวดรวมถึงการปรับปรุงหลายครั้งทำให้เครื่องยังคงพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่ แม้ เอฟ สิบหก อาจไม่ล้ำที่สุดแต่ก็ยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทำงานได้หลากหลาย ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญคือยังคงมีความสามารถในการรบที่อันตราย อยู่ในระดับที่ประเทศรอบข้างต้องระมัดระวัง ประเทศไทยยังมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินทดแทนในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม เอฟ สิบหก ยังคงมีบทบาทสำคัญในระบบป้องกันภัยทางอากาศของชาติ เครื่องเหล่านี้ยังคงบินลาดตระเวนและป้องกันน่านฟ้าต่อไปอีกหลายปี เพราะการหาทดแทนในจำนวนมากต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง บวกกับความจริงที่ว่า เอฟ สิบหก ยังตอบโจทย์ภารกิจต่างๆได้ดีทำให้เครื่องรุ่นนี้ยังไม่หมดความสำคัญในเร็วๆนี้ พูดถึงประสบการณ์การใช้งานของนักบินไทย หลายคนยืนยันว่า เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินที่น่าเชื่อถือบินง่าย และมีความคล่องตัวสูงมากการตอบสนองเวลาหักหลบหรือเร่งเครื่องทำได้ดีเยี่ยม การควบคุมผ่านระบบ Fly by Wire ทำให้นักบินสามารถทำการบินแบบความเร็วสูงและมุมโจมตีสูงได้อย่างปลอดภัย ส่วนจุดที่หลายคนชื่นชมคือความทนทานของตัวเครื่อง แม้ใช้งานหนักหรือในสภาพอากาศร้อนแบบเมืองไทย เอฟ สิบหก ก็ยังทำงานได้เสถียรซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยเลือกใช้งานมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี นอกจากภารกิจด้านการป้องกันน่านฟ้า เอฟ สิบหก ยังถูกนำไปใช้ในภารกิจฝึกผสมระหว่างประเทศ เช่นการฝึกคอบราโก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในบทฝึกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกเหล่านี้ช่วยเพิ่มสมรรถนะของนักบินไทย ทำให้สามารถทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะในสถานการณ์จริงการปฏิบัติการร่วมกันมีความสำคัญอย่างยิ่งในกรณีเกิดวิกฤต หากถามว่าความคุ้มค่าของ เอฟ สิบหก สำหรับไทยอยู่ตรงไหนก็คงเป็นเรื่องความสมดุลของราคาและความสามารถ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่ล้ำที่สุดในโลก แต่ก็เป็นเครื่องที่เชื่อถือได้ ต้นทุนไม่สูงจนเกินไปทำงานได้หลากหลาย และสามารถปรับปรุงต่อยอดได้อีกหลายปี เทียบกับการซื้อเครื่องรุ่นใหม่ที่มีราคาสูงกว่าเกือบ สอง หรือ สาม เท่า เอฟ สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับงบประมาณและรูปแบบภารกิจของกองทัพไทย และเมื่อมองไปในภาพรวมเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ยังเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีผลต่อเสถียรภาพความมั่นคงของภูมิภาค การดำรงไว้ซึ่งความสามารถด้านน่านฟ้าของไทยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศไทยมีพื้นที่ทางอากาศขนาดใหญ่และจำเป็นต้องมีเครื่องบินที่พร้อมขึ้นบินได้ตลอดเวลา เอฟ สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่ช่วยให้ไทยคงความสามารถในการป้องกันประเทศได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้งบประมาณที่สูงเกินจำเป็น สุดท้ายนี้ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินที่ไม่ได้มีดีแค่ประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องประวัติศาสตร์ ความน่าเชื่อถือความคุ้มค่า และประสบการณ์จากหลายประเทศทั่วโลกที่ยืนยันว่าเครื่องรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย และยังคงเป็นเครื่องบินที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยียุคใหม่ได้อยู่เสมอ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ เอฟ สิบหก Fighting Falcon มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นประวัติสมรรถนะราคาประมาณการ และประสบการณ์การใช้งานในไทยใครที่ชอบเนื้อหาแบบลึกและละเอียดแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Raftar Motor ไว้ด้วยเพราะเรายังมีเนื้อหาทางทหารอากาศยานและยานยนต์แบบจัดเต็มอีกมากมาย